สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาชมตลาดตรง หน้าโลตัสปิ่นเกล้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นแผงผักสด ไปดู ไปชม พร้อมๆกันเลยจ้า อันนี้ก็ร้านขายผลไม้เนาะ มีผลไม้ อันนี้ทุเรียน อันนี้ร้านขายส้มตำ อันนี้ขายลูกชิ้นย่างลูกชิ้นปิ้ง ชิ้นย่างลูกชิ้นปิ้งเนาะ อันนี้เมนูแนะนำมีต้มยำรวมรวมมิตรต้มยำเล้งแซ่บต้มยำปลาแล้วก็ ขาไก่ซุปเปอร์ อันนี้ก็ร้านไส้กรอก อันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดจ้า อันนี้ร้านขนมหวาน มีขนมทุกอย่างเลยจ้า ร้านขนมหวาน อันนี้กับข้าวอีสานจ้า มีทุกอย่างเลยจ้า มีน้ำพริกผักมีปลา ปลาแดดเดียวทอดเนาะปลาทูทอดไข่ต้ม อันนี้ร้านแกงเห็ด มีอ่อมปลาดุก ด้วย ก็มีขนุน ส่วนนี้ก็คือหมูทอดกระเทียมหมูกระเทียมแล้วก็ลาบหมูทอดอันนี้ก็สลัดอร่อยกะน้ำจ้า อันนี้ข้าวกล่องกับต้มจืดต้มยำรวมมิตรน้ำข้นน้ำใส อันนี้น้ำลำไย อันนี้ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิ อันนี้ข้าวเหนียว มะม่วง จะเรียกไม่ถูกซะแล้ว อันนี้ก็ข้าวมีข้าวธรรมดามีข้าวหอม อันนี้ก็หมูปิ้ง อันนี้ ปลา เผาจ้าปลาเผา อันนี้ร้านแมลงทอดจ้า ร้านแมลงทอด นี่ก็คือบริเวณ หน้าตลาดมารวย อันนี้ก็คือร้านกระเพาะปลาขาหมูโอวัลติน กับกระเพาะปลา ในร้านบะหมี่ตระกูล Niang ต้มยำมะนาวเย็นตาโฟ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า